ครับ
โลด ไปโลด ไปโลด
เอาเอาสองคนออกสองคนเลยเหรอ ไปซวยงี้วะ
เสมอออกสองครับ
ไปซีเรียส
หาว่าเล่นไม่มีฝีมือ
นะ
ครับ
ทำได้ ออกเลย
สบอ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 
ไป
ไปใส่
มีเนี่ยปั๊บแล้วก็ปั๊บไปสองเจ้าของเดี๋ยวเขาฮอตไหม
เฮ้ยดีว่ะพร้อมดีว่ะไปเฮา
พร้อมดี
ไปโลด
อยู่ยังอยู่ยังอยู่
ไปโลด
อ้าว
อ่าอ่า
อดเลย อดเลย
เข้าไปให้เขาไปอย่างนั้นนะ
กูทำไมไม่กล้าเข้าวะ
แจ็คกี้
แบบแม่
อืม
ไม่กัก
ก็สองตัวเหรอ
เออใสใส
ใส่ก็แล้วแต่แล้ว
เนี่ยเขาก็ข่าวโอ้
เอา ตาย
ไปไประวังระวังเอา
เอาแม่ เอาแม่ เอาแม่
นี่นี่นี่
เออ
ไอ้หยังไอ้หยังฮะ
เฮ้ยหนีไปทำไมหนีไปทำไม
หนีไปทำไมหนีไปทำไม
กิน
กินซะแม่
บ่ได้บ่ได้แล้วแต่คิดเอาง่ายแล้ว
เอาซะแม่
เอากินกันแหน่เขาเจ้าก็รอเบิ่งอยู่น่ะแหม่
หัว
เฮ็ดหยัง
ฮะ
กินเหล้าซื่อๆนี่เหรอ
อืมมันก็หลบแล้วเนาะโลกดิจิตอล
แล้วสิเขาฮอดเด้น่ะ
ไง
อาๆๆโนเป็ดนั่นน่ะ
เอาโดดหันคุยออกขึ้นออกกับเหล้าตัว
เจ้ากินฟรีแล้ว
ไม่เอา
ออกไปยัง
เอ้ย
เอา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 
ไหน ไหนมันทำอะไร
เอามาหยังนี่มาหยังเนี่ย
เอ้ย
มาหยังน่ะ
อี
อี
เอ้ย
อ้าวก็ตายสิครับ
เปลี่ยนที่ล่ะเปลี่ยนมุมที่ล่ะนี่
ว่าเขา เขากินเหล้าไปยัง
อ้าวมันไม่ฆ่าเลยแล้ว
อ่าเวลา
กลุ่มใจ
มันเล่นได้บ่วะนี่
ไหน
ตึกขาว
อืม
เออเออเอาดิเอาดิอ้าวโดนสองเลยอย่างงี้
เอาแม่เอาแม่
นี
มั่นจะออกเสมอ
โอ้ สิได้เหรอวะ
อ้าวเขาเนี่ยเขาเขา
จะออก
เอาโน่นโน่นโน่น.